เมืองอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากเกี่ยวกับเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ ที่ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้น และก็ผ่านมาแล้วในยุคอดีต คลิปนี้ขออนุญาตหยิบยกนำเอาเรื่องราวของทหารรับจ้าง มาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟัง เป็นเกร็ดสาระเกี่ยวกับอาชีพนี้ที่มีมาตั้งแต่ในอดีต ปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงมีปรากฏอยู่ครับพี่น้อง จังเช่นกองทหารวักเนอร์ ที่กำลังรบอยู่ในสมรภูมิสงครามยูเครนในปัจจุบัน แม้ประเทศของเฮาเองนะครับก็เคยมีคนไทยได้ขันอาสาเข้าไปเป็นทหารรับจ้างในยุคอดีตคือกันครับ คือในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ถึงช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงของสงครามแย่งพื้นที่ ระหว่างขั้วประชาธิปไตยและก็ฝากฝั่งของขั้วคอมมิวนิสต์ โดยมีประเทศลาวเป็นสมรภูมิลับของการต่อสู้ระหว่างกองทัพเวียดนามเหนือกับกองทัพสหรัฐซึ่งได้ทำการสู้รบกันทั้งทางตรงและก็แบบทหารกองโจรโดยมีจุดมุ่งหมายก็คือด้ามขวานของประเทศลาว กองทัพคอมมิวนิสต์ในขณะนั้นได้ขยายอิทธิพลและก็กำลังพลเข้ามาแทรกซึมในประเทศไทยเฮาครับเพื่อหาแนวร่วมแนวสนับสนุนระบอบคอมมิวนิสต์ตามแผนทฤษฎีโดมิโนก็ส่งผลให้รัฐบาลไทยต้องตัดสินใจส่งพลเรือนไปร่วมรบในเหตุการณ์ครั้งนั้น โดยมีการเปิดรับสมัครอาสาสมัครชายอายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปแล้วก็เอิ้นอาสาสมัครเหล่านี้ว่า ทหารเสือพาน เพื่อทำหน้าที่เฝ้าระวังพื้นที่และก็เป็นการป้องกันภายนอกประเทศหรือที่เอิ้นว่ายุทธศาสตร์การป้องกันในเขตหน้า กองกำลังทหารเสือพานเป็นกองกำลังที่มีอาสาสมัครที่มีประสิทธิภาพ โดยมีการจัดกองกำลังคล้ายๆกันกับทหารลาบภายในประเทศ คือได้มีการจัดเป็นกองพันทหารเสือพานร่วมสามสิบหกกองพันนำกัน แต่ละกองพันก็มีทหารเสือพานรวมห้าร้อยนาย โดยการไปรบในครั้งนั้นก็เป็นการปฏิบัติการลับ ทหารเสือพานชุดแรกๆได้ถูกส่งเข้าไปประจำอยู่ที่ประเทศลาวในช่วงเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่บริเวณทุ่งไหหินเพื่อทดแทนกำลังพลของไทยที่ไปปฏิบัติการอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว การรบดำเนินไปจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ประเทศลาวก็ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลผสมขึ้น มีการลงนามในสัญญาหยุดยิง และก็ได้มีการถอนทหารหรือว่าถอนกำลังทุกฝ่ายออกจากแนวรบ ทั้งนี้กองทหารเสือพานของไทยก็ได้ถอนตัวออกมาจากลาวจนหมดสิ้นในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สรุปจำนวนทหารเสือพานที่ถูกส่งเข้าไปยังลาวมีทั้งหมดประมาณ สามหมื่น นายครับ ได้พลีชีพไปมากกว่า สองพันห้าร้อยแปดสิบ นาย และก็บาดเจ็บอีกนับหมื่นนายถูกจับเป็นเชลยศึกก็เกือบสามร้อยนาย และก็มีการหายสาบสูญไปอีกจำนวนหนึ่ง กองกำลังทหารเสือพานได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดจากสหรัฐอเมริกา บ่ว่าสิเป็นอาวุธการฝึกอบรมการส่งกำลังไปแนวหน้าการนำผู้บาดเจ็บกลับมารักษารวมไปถึงเงินเดือนของทหารเสือพานที่สิได้รับ ทั้งนี้ได้มีเรื่องเล่าของนายปีชานิธิสุภาที่เคยให้สัมภาษณ์กับชุติมานุ่มมั่นเกี่ยวกับเรื่องนักรบนิรนามวีรบุรุษที่ถูกลืม เพิ่นได้ระบุว่าหลังจากที่ได้ทำงานเหตุงานเป็นลำให้ทหารไทยที่ฝึกและก็ทบทวนการรบกับทหารอเมริกันเพิ่นก็ถูกส่งโตไปเข้าคอร์สผู้นำการโจมตีทางอากาศหน้าหรือแฟก ที่ต้องทำงานเป็นผู้ประสานงานระหว่างทหารเสือพานกับทหารอเมริกัน ปีชานิติสุภาเพิ่นได้เว้าว่าระหว่างที่ถูกส่งไปรบอยู่ในลาว ได้เงินเดือนเบี้ยเลี้ยงสูงถึงเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น บาทซึ่งก็เป็นค่าตอบแทนในการเสี่ยงชีวิตในสนามรบยุคนั้นสมัยนั้น พร้อมกันนั้นก็ยังมีเงินล่อใจอื่นๆอีกสำหรับปฏิบัติการบางอย่างเป็นพิเศษจังเช่นหากว่ายึดรถถังฝั่งตรงกันข้ามได้ก็สิได้รับเงินค่าที่ยึดรถถังได้นั่นคันละ สองหมื่น บาท ซึ่งก็เป็นค่าตอบแทนที่สูงลิ่วเหตุให้ทหารเสือพานถูกมองว่าเป็นทหารรับจ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วนอกเหนือจากค่าจ้างที่ทหารเหล่านั้นสิได้รับ ทุกคนที่ขันอาสาเข้าไปสู่สนามรบในครั้งนั้นล้วนแล้วก็ต่างมีจิตสำนึกที่รักชาติคือกันหมด บ่แม่นว่าสิเป็นทหารรับจ้างที่ต้องไปรับใช้ผู้ว่าจ้างเพราะว่าต่างกะคำนึงถึงพิษภัยของคอมมิวนิสต์ที่สิลุกลามหรือเผยแผ่เข้ามายังในประเทศ เพื่อเป็นการป้องปรามก็จังมีใจฮึกเหิมและก็ได้ขันอาสาเข้าไปร่วมรบ ในบทความพิเศษพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม สงครามลับสงครามลาว ของพลเอกบัญชรชวานศิลป์ได้ระบุว่านักรบนิรนามอาจบ่สามารถอธิบายเหตุผลทางการเมืองที่ซับซ้อนในขณะนั้นได้ แต่ทุกคนก็มีความตระหนักในตนเองถึงการไปรบกับเพื่อป้องกันบ่ให้คอมมิวนิสต์ข้ามแม่น้ำโขงมายึดครองประเทศไทย นั่นก็เป็นเหตุผลง่ายๆที่ชายไทยเหล่านี้ต่างยินดีเดินทางเข้าสู่สนามรบและก็ได้ร่วมปฏิบัติการลับในสงครามเทื่อนั้น แม้สิเป็นการรับรู้ทั่วไปในหมู่นักรบนิรนามว่าการสนับสนุนทั้งหมดบ่ว่าสิเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์งบประมาณมหาศาลรวมทั้งค่าตอบแทนที่กลุ่มทหารรับจ้างเหล่านั้นสิได้รับมาจาก ซี ไอ เอ หรือว่ามาจากสหรัฐอเมริกา แต่ว่าพวกเขาก็ล้วนตระหนักว่าการศึกครั้งนี้พวกเขาบ่ได้รบเพื่ออเมริกาแล้วก็บ่ได้รบเพื่อราชอาณาจักรลาวแต่พวกเขารบเพื่อแผ่นดินเกิดรบเพื่อประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเขาแม้สิเป็นการปฏิบัติการลับเมื่อครั้งในอดีต ปัจจุบันทหารเสือพรานที่เคยไปรบในลาวก็ได้ร่วมกันเพื่อจัดตั้งสมาคมในชื่อสมาคมนักรบนิรนามสามสามสามขึ้นเพื่อเป็นการพบปะโดยสมาคมดังกล่าวกลายเป็นจุดนัดพบกันระหว่างสมาชิก เพื่อร่วมรำลึกนึกถึงความทรงจำในภารกิจซอยศาสตร์ซอยเหลือเพื่อนสมาชิกนำกันและก็เปิดเผยวีรกรรมที่เคยเกิดขึ้นในครั้งนั้น จังใดก็ดีครับประเทศไทยก็บ่เคยออกมายอมรับว่ามีการปฏิบัติการลับในลาวเกิดขึ้นแม้ว่าสิเคยส่งกองกำลังทหารไปร่วมรบและก็ในวันทหารผ่านศึกของทุกปีสมาคมนักรบนิรนามสามสามสามก็ยังคงออกมาเรียกร้องให้สังคมไทยยอมรับภารกิจเพื่อชาติในครั้งนั้นเช่นเดียวกันกับขอร้องให้ภาครัฐนำเอาอัฐิของทหารไทยที่เสียชีวิตในสงครามครั้งนั้นกลับมายังประเทศ แม้สงครามในลาวสิถูกเหตุให้กลายเป็นเรื่องลับที่บ่มีไผรับรู้แต่ประเทศลาวก็ได้กลายเป็นประเทศหนึ่งที่ถูกถิ่มระเบิดโดยกองกำลังสหรัฐมากกว่าสองล้านตันหรือมากกว่าการถิ่มระเบิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและก็ยังมีคนลาวอีกมากมายที่ต้องสูญเสียชีวิตอวัยวะหรือคนรักจากการเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ ครับอันนี้คือเรื่องราวสิ่งที่เคยมีเคยเกิดขึ้นมาในยุคอดีตเกี่ยวกับทหารรับจ้างท่านผู้ชมที่มีอายุจากสี่สิบห้าสิบปีขึ้นมาหรือว่าหกสิบปีขึ้นไปก็สิเคยได้ยินเคยได้ฟังผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นเว้าเพิ่นเล่าถึงเกี่ยวกับการไปรบรับจ้างยังสมรภูมิประเทศลาวหรือว่าไปรับจ้างรบอยู่ในเวียดนามผลก็มีครับ อันนี้คือ วิถีของทหารรับจ้างนะครับที่เคยมีมาในยุคอดีตเรียกว่าในยุคนั้นสมัยนั้นผลค่าตอบแทนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น บาทนี่ก็โอ้บ่น้อยละครับในยุคนั้นสมัยนั้นถ้าหากว่าเทียบกันแล้วช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่นี่ทองบาทละสี่ร้อยหนึ่งเลยครับผู้เพิ่นไปเป็นทหารรับจ้างได้เงิน หมื่นแปดพัน นี่พี่น้องว่าซื้อทองได้จักบาทครับเกือบ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า บาทพุ่นละครับบ่แม่นธรรมดาก็จังถือว่าเป็นค่าตอบแทนเป็นผลตอบแทนที่ล่อตาล่อใจนะครับก็จังได้เฮ็ดให้เกิดมีองค์กรมีทหารรับจ้างขึ้น ใบบุญได้หยิบยกมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็สิได้อำลา ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตาม เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านในเมืองมาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ